ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับไททานิค วันที่ สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เวลา ห้าทุ่มสี่สิบ อาร์ เอ็ม เอส ไททานิคประสบอุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายใน สาม ชั่วโมงต่อมา เมื่อเวลาตีสองยี่สิบ ในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายน เรือที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ใต้พื้นผิวน้ำแข็งที่เย็นเยือกของมหาสมุทรแอตแลนติก เรือไททานิคฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต ขณะที่มันจมลงสู่หลุมศพใต้น้ำ ซึ่งนี่เป็นจำนวนมากกว่า สองในสาม ของผู้คนทั้งหมดบนเรือสาเหตุของหายนะที่น่าเศร้านี้ที่นำไปสู่การเสียชีวิตมากมาย คือภูเขาน้ำแข็งที่เรือชนเข้า เหมือนกับที่มีคนเล่าให้เราฟังมาตลอด แต่การค้นพบล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์ได้หักล้างทฤษฎีนี้ ในวิดีโอนี้เราจะบอกคุณถึงความจริงทั้งหมดที่ถูกฝังมานานกว่าร้อยปี ที่ความยาว สองร้อยหกสิบเก้า เมตร กว้าง ยี่สิบแปด เมตร สูง ห้าสิบสาม เมตร พร้อมปริมาตรที่เหมาะกับการใช้งาน สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบแปด ตัน ไททานิคดูเหมือนไม่มีวันจม ผู้คนสามารถเดินไประยะทางหลายกิโลเมตรไปตามทางเดินมากมาย และดาดฟ้าของเรือ แม้แต่เจ้าหน้าที่ของเรือยังต้องใช้เวลากว่า สอง สัปดาห์ ในการจดจำเส้นทางต่างๆ ในสิ่งก่อสร้างขนาดเบ้อเริ่มเทิ่มนี้ เรือไททานิคมีปล่องควันขนาดใหญ่ สี่ ปล่อง แต่ละปล่องมีน้ำหนัก หกสิบ ตัน และสูงเหนือดาดฟ้า ยี่สิบห้า เมตรความสูงที่น่าเหลือเชื่อนี้เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขม่าวควัน หนึ่งร้อย ตัน ลอยเข้าหาผู้โดยสารทุกวัน ปล่องควันถูกวางให้ทำมุม สามสิบ องศา เพื่อให้ดูน่าทึ่งและสวยงามยิ่งขึ้นไปอีก ต้นทุนของเรือนั้นไม่ใช่เล่นๆเลย การก่อสร้างใช้เงินถึง เจ็ดล้านห้าแสน ดอลลาร์ หากเรานำมาเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยนสมัยใหม่ และอัตราเงินเฟ้อในปี สองพันสิบหก พวกเขาจะต้องจ่ายเงินจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์ น่าแปลกที่มันถูกกว่าการผลิตภาพยนตร์ไททานิคที่โด่งดังไปทั่วโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งลงทุนไป สองร้อย ล้านดอลลาร์ อู่ต่อเรือ Harland and Wolff ใช้คน สามพัน คนสร้างเรือ แม้ว่าแรงงานจำนวนมากจะทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ หก โมงเช้า แต่ก็ยังต้องใช้เวลา ยี่สิบหก เดือนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ มันเป็นงานที่ยากและอันตราย ลองนึกภาพทำบางสิ่งที่ความสูงของอาคารสูง ยี่สิบ ชั้น โดยไม่มีเชือกนิรภัยสิแต่คนเหล่านี้ต้องการเงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว คนงานได้รับ สอง ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งฟังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มันเป็นค่าแรงที่แข่งขันได้ในตอนนั้น น่าเศร้าที่มีผู้เสียชีวิต แปด รายระหว่างการก่อสร้าง และ สองร้อยสี่สิบหก รายได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะเชื่อได้ว่าโครงสร้างและกลไกที่ซับซ้อนของเรือลำนี้ พร้อมด้วยการทำงาน ความพยายาม และเงินทั้งหมดที่ใช้ไปกับการสร้าง สามารถจมหายไปเพราะภูเขาน้ำแข็งก้อนเดียวเอาล่ะ การค้นพบใหม่ทำให้เรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าสาเหตุเดิมของโศกนาฏกรรมไม่ใช่เพราะน้ำแข็ง แต่เป็นเพราะไฟ นักหนังสือพิมพ์ซีดานโมโลนีได้ศึกษาชะตากรรมของไททานิคมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เขาเป็นคนค้นพบจุดดำขนาดใหญ่ยาว เก้า เมตรบนตัวเรือ เขาสังเกตเห็นหลังจากตรวจสอบภาพถ่ายที่ถ่ายก่อนไททานิคเดินทางออกจากท่าเรือนักข่าวได้รับทั้งอัลบั้มภาพถ่ายที่ไม่ได้เผยแพร่ก่อนหน้านี้ ซึ่งโชว์ให้เห็นการก่อสร้างเรือและการเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของมัน ไฟลุกไหม้เป็นเวลา สาม สัปดาห์ที่อุณหภูมิสูงมากก่อนที่จะมีบางคนสังเกตเห็น ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหะวิทยามั่นใจว่า สภาวะดังกล่าวสามารถทำให้โลหะอ่อนตัวลงได้ง่าย โดยลดความแข็งแรงลงได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นเหตุผลที่ภูเขาน้ำแข็งไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาในการทำให้ด้านข้างของเรือเป็นรู ถ้าไม่ใช่เพราะไฟก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ความจริงที่ว่าภูเขาน้ำแข็งชนเข้าตรงจุดที่โลหะโดนไฟ เป็นหนึ่งในการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งของความน่าจะเป็น ที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมของไททานิคฝ่ายบริหารของโครงการทราบเกี่ยวกับเรื่องไฟ และข้อเท็จจริงที่ว่าเรือไม่ควรออกเดินทาง ในการเดินทางหายนะครั้งนั้น แต่นั่นย่อมหมายถึงการล้มละลายของเจ้าของเรือ ประเด็นก็คือในตอนนั้น คนงานเหมืองทั่วประเทศกำลังหยุดงาน ดังนั้นจึงไม่มีถ่านหินให้เรือเผาไหม้ แต่ตั๋วถูกขายหมดแล้ว และการเดินทางของเรือลำอื่นๆก็ถูกยกเลิก เนื่องจากทุกคนต้องการเป็นคนแรกที่ได้เดินทางโดยเรือที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์รู้จักนั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าของเรือไททานิคซื้อถ่านหินทั้งหมดที่หาได้ และแม้แต่ถ่านหินจากเรือลำอื่น ซึ่งการยกเลิกการเดินทางนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเพื่อปกปิดความจริง เรือลำนั้นได้หันในลักษณะที่รอยจากไฟหันออกจากท่าเทียบเรือ หันไปสู่ทะเล ผู้โดยสารจึงมองไม่เห็นมัน การเดินทางเริ่มต้นขึ้น การตกแต่งภายในของเรือไททานิคมีพื้นฐานมาจากโรงแรมริสในลอนดอน โถงบันไดยาวลงไปเจ็ดในสิบชั้นของเรือ มันถูกตกแต่งด้วยภาพวาด รูปปั้นเด็กทองสำริด และผนังบุไม้โอ๊ก สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่ง ได้แก่สระว่ายน้ำพร้อมน้ำอุ่น ห้องอาบน้ำสไตล์ตุรกี ยิม สนามสควอช และร้านเสริมสวย เหล่าผู้หญิงยังสามารถบอกให้สไตลิสต์มาช่วยแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวไปกินอาหารเย็นได้ด้วย พวกเขามีหนังสือพิมพ์บนเรือ ชื่อ The Atlantic Daily Bulletin บนเรือมีแม้กระทั่งพื้นที่พิเศษสำหรับสุนัขของผู้โดยสารชั้นหนึ่งด้วย สัตว์เลี้ยงได้รับอาหาร พาไปเดินเล่น และสามารถฝึกในระหว่างการเดินทางได้ อาหารสำหรับชั้นหนึ่งมี สิบสาม คอร์ส โดยแต่ละมื้อมีไวน์ประกอบด้วย นี่เหมือนกับเป็นงานเลี้ยงใหญ่ที่กินเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง มีไวน์ หนึ่งพันห้าร้อย ขวด เบียร์ สองหมื่น ขวด และซิการ์ แปดพัน ชิ้น แต่ไม่มีกล้องส่องทางไกล ทำไมข้อเท็จจริงนี้จึงควรค่าแก่การพูดถึง เพราะถ้ามีกล้องส่องทางไกลก็สามารถช่วยเรือไททานิคได้ นี่เป็นอีกเรื่องบังเอิญที่น่าเศร้าในสาเหตุของเหตุการณ์ที่โชคร้าย สมัยนั้นไม่มีระบบโซน่า ดังนั้นในการตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าเรือเดินสมุทรจะมีคนพิเศษคอยเฝ้าดูโดยใช้กล้องส่องทางไกล แต่กล้องส่องทางไกลบนเรือไททานิคถูกล็อกไว้ในส่วนพิเศษ เดวิดแบลร์ เจ้าหน้าที่ที่มีกุญแจล็อกเกอร์ ได้ถูกถอดตำแหน่งในนาทีสุดท้าย เขารีบออกจากเรือจนลืมมอบกุญแจให้คนที่มาแทน ความหลงลืมที่ร้ายแรงนี้ถูกรับรู้ในสามวันต่อมา เมื่อเรืออยู่ในทะเลแล้วหากลูกเรือมีกล้องส่องทางไกล พวกเขาคงจะสังเกตเห็นภูเขาน้ำแข็งก่อนหน้านี้ และมีเวลาเพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุดังกล่าว บางทีอาจหลีกเลี่ยงการชนได้ หากเรือไม่ได้เร่งความเร็วเกินกำหนด พวกเขาทำงานช้ากว่ากำหนดการ และนี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพราะอาจทำลายชื่อเสียงของเรือไททานิคได้ นั่นเป็นสาเหตุที่เรือแล่นด้วยความเร็วที่สูงกว่าที่ออกแบบไว้มาก อีกหนึ่งความประมาทเลินเล่ออันร้ายแรงนั้นเกี่ยวข้องกับเรือชูชีพ เรือไททานิกจำเป็นต้องมีเรือชูชีพประมาณ หกสิบ ลำ เพื่อจุคนทั้งหมดบนเรือ อเล็กซานเดอร์ คาไลหัวหน้านักออกแบบ วางแผนที่จะติดตั้งเรือด้วยเรือชูชีพเพียง สี่สิบแปด ลำ แต่ในที่สุดจำนวนก็ลดลงอีกเป็น ยี่สิบ ลำ ที่เป็นแบบนี้เพราะเหตุผลด้านความสวยงามเท่านั้น เนื่องจากดาดฟ้าดูรกเกินไป หากมีเรือ สี่สิบแปด ลำ เรืออีก ยี่สิบ ลำนี้นั่งได้เพียงหนึ่งในสามของจำนวนคนทั้งหมดบนเรือ น่าแปลกที่ทางเทคนิคนั้นจำนวนเรือชูชีพที่ไม่เพียงพอเช่นนี้ถูกกฎหมาย ตามกฎหมายในสมัยนั้นจำนวนเรือชูชีพไม่ได้ขึ้นกับจำนวนผู้โดยสาร แต่ขึ้นกับน้ำหนักของเรือ ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงเวลาของการก่อสร้างเรือไททานิค การอพยพด้วยเรือชูชีพ เป็นการซ้อมมาตรฐานสำหรับการเดินเรือในมหาสมุทร วิธีนี้ลูกเรือสามารถเตรียมพร้อมผู้โดยสารกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินได้ แต่การฝึกซ้อมประเภทนี้ไม่เคยเกิดขึ้นบนเรือไททานิค กัปตันเอ็ดเวิร์ด จอห์น สมิธ ยกเลิกการฝึกซ้อมตามกำหนดในเช้าวันที่เรือไททานิคจม ไม่มีใครรู้เหตุผลในการตัดสินใจของเขา โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเรือลำอื่นได้ส่งคำเตือนเกี่ยวกับน้ำแข็งในน้ำในบริเวณใกล้เคียง บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกเรือใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงในการปล่อยเรือชูชีพแทนที่จะเป็น สิบ นาทีมาตรฐาน บางคนยังโทษกัปตันสมิธที่ปล่อยให้เรือชูชีพชุดแรกว่างไปครึ่งหนึ่ง เรือลำแรกที่มีที่นั่ง หกสิบห้า ที่นั่ง มีผู้โดยสารเพียง ยี่สิบเจ็ด คน ทำไมพวกเขาถึงไม่เติมผู้โดยสารให้เต็ม ในตอนแรกผู้คนไม่เต็มใจที่จะออกจากเรือ และไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง ในปี สองพันสิบสอง นักวิจัยพบว่ากัปตันสมิธสอบการนำทางครั้งแรกไม่ผ่าน ในที่สุดเขาก็สอบผ่าน แต่ใครจะรู้ บางทีนี่อาจเป็นเหตุให้เกิดหายนะด้วยก็ได้ ขณะที่เรือไททานิคกำลังจม ลูกเรือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหลายครั้ง อย่างไรก็ตามแคลิฟอร์เนีย เรือลำหนึ่งที่แล่นอยู่ใกล้ๆ ไม่สนใจพลุฉุกเฉินที่ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเวลาต่อมา กัปตันของเรือแคลิฟอร์เนียตกงาน หลังจากที่ข้อเท็จจริงนี้ปรากฏออกมา แต่นักวิจัยสมัยใหม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้ ก็นะ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะ เหตุผลที่ไม่มีใครสังเกตเห็นสัญญาณจากเรือไททานิคอาจเป็นเพราะปรากฏการณ์หักเหของแสง เมื่อชั้นของอากาศเย็นอยู่ต่ำกว่าชั้นของอากาศที่อุ่นกว่า จะทำให้เกิดความร้อนผกผัน ในทางกลับกัน ความร้อนจะนำไปสู่การหักเหของแสงที่ผิดปกติ ในระยะสั้น ทั้งหมดนี้สร้างภาพลวงตา และภาพลวงตาดังกล่าว ได้รับการบันทึกโดยเรือลำอื่นๆหลายลำที่แล่นอยู่ในพื้นที่นั้นนักประวัติศาสตร์ทิมมอร์ตินยังเชื่อมั่นว่าการหักเหของแสงในคืนนั้นอาจเป็นสาเหตุที่ผู้สังเกตการณ์มองไม่เห็นภูเขาน้ำแข็งโดยสิ้นเชิง ความประมาทเลินเล่อโศกนาฏกรรม และความบังเอิญที่โชคร้าย ไฟหรือน้ำแข็ง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันฆ่าชีวิตผู้คนหลายร้อยคน และยังคงทำให้จิตใจของนักวิทยาศาสตร์ว้าวุ่นมาจนถึงทุกวันนี้